มนุษย์แต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น ลักษณะบนใบหน้า ดวงตา หรือลายนิ้วมือ เป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้จะเรียกว่าอัตลักษณ์บุคคล หรือไบโอเมทริกซ์ ซึ่งลักษณะเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณเป็นใครได้ ไบโอเมทริกซ์ คือเทคโนโลยีสำหรับยืนยันตัวบุคคล โดยผสมผสานเทคโนโลยีทางด้านชีวภาพ และทางด้านการแพทย์ กับเทคโนโลยีทางคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกัน ทำงานโดยการตรวจวัด ลักษณะทางกายภาพและลักษณะทางพฤติกรรม เช่น ลักษณะของพื้นผิวของลายนิ้วมือ ลักษณะของดวงตา หรือลักษณะของใบหน้า ซึ่งลักษณะเหล่านี้เป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละคนที่ใช้ในการระบุตัวบุคคลนั้นๆ ได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ จึงทำให้มีความปลอดภัยและน่าเชื่อถือสูง ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องพกบัตรหรือจำรหัสผ่าน อีกทั้งยังมีความปลอดภัยและยากต่อการลักลอบนำไปใช้